วิธีทำแกงขี้เหล็กเนื้อย่างนะครับพร้อมวิธีลดความขมของใบขี้เหล็กนะครับบอกเลยทำตามนี้ง่ายมาก
ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
โดยเริ่มจากการผมต้มใบขี้เหล็กนะครับนะต้มให้มันเปื่อยนุ่มนะครับจากนั้นเนี่ยตักขึ้นมานะครับแล้วก็นำไปล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เทน้ำเย็นใส่ลงไปแช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับจากนั้นพอใบมันเย็นนะครับเราก็นำมาบีบคั้นน้ำแบบนี้นะครับเทคนิคนี้นะครับสามารถทำ สองสาม รอบได้เลยนะครับจะช่วยลดความขมของใบขี้เหล็กนะครับแล้วก็เวลาเราแกงจะมีความอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ความขมก็แล้วแต่ความชอบนะจากนั้นเนี่ยนำเนื้อนะครับมาหมักกับน้ำปลานะครับแล้วก็นำมาย่างแบบนี้นะครับจะใช้เตาไฟฟ้าเตาแก๊สเตาถ่านได้หมดเลยนะครับแล้วก็พริกแกงนะครับผมใช้พริกแกงคั่วนะครับใส่กระชายลงไปนะครับแล้วก็กะทินะครับแล้วผมก็จะใช้การปั่นเลยนะครับนะปั่นให้ละเอียดทุกอย่างเข้ากันแบบนี้เลยแล้วก็เทใส่ในใบขี้เหล็กที่เราบีบน้ำออกไว้นะครับจากนั้นนะครับผมจะตั้งไฟนะครับแล้วก็ผัดนะครับนะแล้วก็ใส่ตัวน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็เนื้อย่างนะครับนะเรามาหั่นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลยแล้วจะผัดเครื่องแกงต่างๆกับใบขี้เหล็กสักครู่หนึ่งนะครับนะเทคนิคนี้ก็จะช่วยให้ใบขี้เหล็กหรือว่าแกงเนี่ยมีความหอมแล้วก็อร่อยนัวมากยิ่งขึ้นนะพอผัดจนหอมนะครับเติมน้ำลงไปนะครับพร้อมกับเติมกะทินะครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับใครจะใช้กะทิสดก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับนะแต่ถ้ามันข้นมากก็ให้ผสมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวใบขี้เหล็กเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาอีกนะจากนั้นก็ปรุงรสเลยนะครับด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับให้มีความหวานแล้วก็น้ำปลานะครับจิ้มพริกแกงก่อนนะถ้าพริกแกงเค็มไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลาเยอะนะครับอันนี้พริกแกงผมไม่เค็มผมก็ใส่เกลือเพิ่มลงไปแล้วก็เคี่ยวนะครับทุกอย่างจนเนื้อนุ่มนะครับจนตัวแกงเนี่ยงวดข้นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเท่านี้นะครับจะได้แกงขี้เหล็กแบบอร่อยอร่อยนะครับขมไม่มากนะครับลองไปทำตามดูนะครับ